สวัสดีครับนัทจากเพจ Doc Guide นะครับ แล้ววันนี้เกมที่ผมจะมารีวิวคือเกม Gizmos ครับ Gizmos เนี่ยหรือเกมมหัศจรรย์แห่งกลไกนะฮะก็เป็นเกมที่ เราจะรับบทเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะที่มาแข่งประกวดงานกัน อันเนี้ยเราจะพยายามแข่งกันสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็นอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะฮะหรือกลไกนั่นแหละให้ได้แต้มเยอะที่สุดแล้วจบเกมเนี่ยใครมีแต้มเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป ความน่าสนใจของเกมนี้คือว่าตัวเกมเนี่ยได้รางวัล Mensa Select ด้วยก็คือเป็นรางวัลแบบเหมือนบอร์ดเกมที่เหมือนจะเน้นเรื่องของการคิดนะครับเป็นเกมแบบที่เน้นการคิดเป็นหลักนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ set up และวิธีการเล่นของเกมนี้กันครับ โอเคครับ ก็มาถึง set up และวิธีการเล่นของเกม Gizmos นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือผมจะขอ set up เป็นเล่นแบบ จำลองว่าเล่น เล่นสองคนนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมเซตกระดาน player แค่คนเดียวนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ ก็เราก็จะหยิบตัวถาดลูกแก้วตรงนี้ออกมา แล้วก็ ใส่ใส่กรอบอันนี้เข้าไปนะมันนี้กรอบมันถอดได้ แล้วก็โปรยลูกแก้วทั้งหมดลงไปตรงนี้ แล้วก็ให้มันลงมาในถาด ถัดมาเนี่ยให้เราเปิด การ์ด ที่มันเป็นการ์ด เทคโนโลยีเนี่ย เบอร์สามสองหนึ่งเนี่ยเปิดเป็นเบอร์สามสองสองสามแล้วก็หนึ่งสี่ใบเรียงไว้อย่างนี้ให้ทุกคนเห็น เสร็จแล้วทุกคนผู้เล่นทุกคนเนี่ยจะได้รับแผ่น เป็นแผ่นกระดานของ player นะครับ อันนี้เป็นงานบ่งบอกว่าเตือนว่าเราทำ action อะไรได้บ้าง แล้วก็เรามี เทคโนโลยีอะไรที่เราอัปเกรดไปแล้วบ้าง เพื่อนทุกคนจะได้รับการ์ดเบอร์ศูนย์แบบนี้ แบบนี้ โดยที่การ์ดเนี้ยจะมีสัญลักษณ์ อันนี้อยู่นะครับ ให้เราไปวางให้ตรงกับสัญลักษณ์ของเขา ก็คือจะอยู่ตรงนี้ ผู้เล่นทุกคนจะได้รับวงแหวนที่เอาไว้เก็บลูกแก้ว นะครับ ก็วางไว้ข้างๆกระดาน เท่านี้ก็พร้อมจะเล่นเกม Gizmos แล้วครับ โดยที่เกม Gizmos เนี่ย เราจะผลัดกันทำ action นะครับ ไปคนละหนึ่ง action วนตาม เข็มนาฬิกา เริ่มจากผู้เล่นคนแรก ทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีหนึ่งคนเนี่ยสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์อยู่ในกระดานของตัวเองตรงนี้ได้ทั้งหมดสิบหกใบ รวมใบแรกที่เรามีด้วยนะครับ หรือมีใครเนี่ยได้รับสร้างสิ่งก่อสร้างเบอร์สามเนี่ย ได้สี่ใบ นะ เราก็จะเล่นรอบรอบนั้นอ่ะให้ครบอีกหนึ่งรอบเป็นรอบสุดท้าย แล้วก็จะถือว่าจบเกม จบเกมใครได้แต้มเยอะสุดก็จะเป็นผู้ชนะเกมนี้ไป โดยที่ในหนึ่งตาเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับ เกมนี้ผมบอกไอเดียก่อน ไอเดียเกมนี้จริงๆคือมันเป็นลักษณะของเป็น engine building นะครับ คือเราเนี่ยพยายามจะทำให้ action หนึ่ง action ของเราเนี่ยมันมี benefit มากที่สุดนะ สามารถชิ่งตบชิ่งให้มันได้ประโยชน์มากที่สุด ไอเดียมันจะประมาณนี้ คราวนี้ action ที่เราทำได้เนี่ยให้เราดูจากกระดานผู้เล่นได้เลยนะครับ ก็คือมีทั้งหมดสี่ action เก็บหยิบสร้างแล้วก็วิจัยอ่าคราวนี้ผมจะไล่ไปทีละ action ให้ดูนะ action เก็บคืออะไร action เก็บก็คือ เราอะสามารถจองการ์ดตรงนี้จองได้เลยหนึ่งใบ นะต้นเกมเนี่ยเราจะจองได้แค่หนึ่งใบถามว่ารู้ได้ไงว่าเราจองได้หนึ่งใบเรามาดูข้างๆเลยครับข้างๆเนี่ยถ้าผมจำลองเนี่ยจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น passive skill นะสองช่องนี้เหมือน passive skill ช่องเนี้ยเหมือนเป็น ability ที่ติดตัวตั้งแต่ต้นเกมก็คือต้นเกมเนี่ยเราสามารถเก็บลูกแก้วไว้ในเนี้ยได้ห้าลูกสูงสุดไม่เกินนี้ เราสามารถจองการ์ดหรือเก็บการ์ดเนี่ยได้แค่หนึ่งใบเท่านั้น เราสามารถทำการวิจัยได้สูงสุดสามใบ เรายังไม่สามารถเล่นแร่แปรธาตุใดๆได้เพราะไม่มีความสามารถตรงนี้เลยนะเราไม่มีการ์ดวางตรงนี้เลย คราวนี้ พอ action แรกที่ผมทำได้เนี่ยผมสามารถเก็บการ์ดหรือจองการ์ดได้ใช่ไหมผมผมอยากได้ใบนี้ผมอาจจะขอเก็บก่อน เก็บเนี่ย เราสามารถวางไว้ตรงไหนของกระดานเราก็ได้นะอาจจะวางไว้ข้างๆนี้ก็ได้ให้รู้ว่าเออเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้จองไว้ก่อน นะสามารถเอามาสร้างตาถัดไปได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งคุณจะสังเกตว่าเมื่อพอผมเก็บการ์ดเนี่ยคราวนี้ ผมอ่ะมีความสามารถพิเศษของการเก็บอยู่ใช่ไหมครับมันจะเขียนอยู่ตรงนี้ไอ้การ์ดเบอร์ศูนย์เนี่ยมันบอกว่า เมื่อผมเก็บ นะคือพอเราเก็บเนี่ยให้เรามาดูแถวนี้เลยว่าแถวเนี้ยเรามีความสามารถอะไรซ่อนอยู่บ้างอ่ะ เนี่ยเมื่อผมเก็บการ์ดผมจะได้หยิบลูกแก้ว นะครับหนึ่งลูก ก็คือผมจะสามารถหยิบลูกแก้วได้เลยหนึ่งลูกซึ่งไอ้ลูกแก้วที่หยิบได้ตรงเนี้ยก็คือผมจะหยิบลูกแก้วจากในรางได้เลยนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับโทษทีเป็นสุ่มหยิบนะผมจะสามารถสุ่มหยิบ สุ่มหยิบได้ทันทีสุ่มหยิบคืออะไรผมก็จะต้องสุ่มหยิบจากในนี้มาหนึ่งลูกปึ๊บ ได้นี้อ่ะก็วางไว้ที่ถาดพลังงานของเรา แค่นี้เลยก็คือจบตาผมก็เปิดใหม่ ก็เป็นตาคนถัดไปเล่นแล้วก็กลับมาตาผมอ่าคราวนี้ถัดมา action ที่ทำได้อีกอันหนึ่งคือการหยิบหยิบนี่คืออะไรหยิบลูกแก้วจากรางตรงนี้ อ่าผมก็อาจจะหยิบ สีแดงอ่าแล้วก็วาง จริงๆก็ไม่ดีนะอ่าผมหยิบสีฟ้าแล้วกันอ่าวางไว้แค่นี้ถ้า action ถัดมาที่ผมทำได้ก็คือ ผมจะสามารถสร้างได้คราวนี้เวลาสร้างเนี่ยเราสร้างตรงไหนได้บ้างหนึ่งคือเราสร้างการ์ดจากตรงนี้ได้เลยนะแถวพวกนี้สร้างได้เลย สองคือเราสามารถสร้างการ์ดจากที่เราจองอยู่เนี่ยได้ด้วย นะเนี่ยอย่างที่เราจองอยู่ตรงเนี้ยข้างๆเนี่ยได้ด้วยอ่ะสมมติผมบอกว่าขอใช้ท่านสร้างใช่ไหมครับ เราก็มาดูว่าค่าค่าใช้จ่ายเขาเท่าไหร่เขาต้องใช้สีฟ้าหนึ่งลูกผมก็จ่ายสีฟ้าคืนกลางๆไป นะผมก็สามารถสร้างได้คราวนี้ เวลาสร้างเนี่ยอย่างใบเนี้ยให้เราดูว่าสร้างเสร็จให้ไปอยู่ตรงไหนให้ไปอยู่ตรงเก็บเพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปเนี่ย เวลาผมเก็บการ์ดหนึ่งใบเนี่ยผมจะสามารถหยิบสุ่มได้หนึ่งและหยิบอันนี้คือเครื่องหมายหยิบออกจากรางตรงเนี้ยได้หนึ่งอ่า เช่นถัดหมดตาถัดไปใช่ไหมผมบอกอ่ะผมขอเก็บเพิ่มอีกหนึ่งใบปึ๊บ อ่ะเก็บสิ่งที่ผมได้คือหนึ่งหยิบสุ่ม สอง หยิบจากรางอ่าประมาณนี้ เนาะมันก็จะเป็น combo เป็น chain combo ไปแล้วก็ใบเนี้ยจบเกมได้หนึ่งแต้มด้วย ประมาณนี้นะก็จะเล่นอย่างเงี้ย ถัดมา action สุดท้ายวิจัยนะครับวิจัยคืออะไรวิจัยคือเราอ่ะสามารถหยิบการ์ดตรงไหนก็ได้กองไหนก็ได้ขึ้นมาซึ่งตอนนี้ผมวิจัยเนี่ยได้สูงสุดแค่สามใบนะผมก็จะหยิบขึ้นมาสามใบปึ๊บ หยิบขึ้นมาดูโอ้ อ่ะผมเลือกได้หนึ่งในสามใบเนี้ยผมเลือกได้ว่าผมจะสร้างเลยหรือผมจะเก็บแต่คราวนี้ผมเก็บไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเก็บไปแล้วใบหนึ่งถูกไหมผมมาเก็บได้สูงสุดแค่หนึ่งใบ ประมาณนี้เนาะผมก็อาจจะเอ้ยต้องสร้างเลยอ่ะผมก็สร้างใบนี้ อ่ะ สร้างใบนี้ที่เหลือก็ไว้ใต้กอง นะครับ อ่ะผมก็สร้างผมก็จ่ายสีฟ้าไปหนึ่งอัน ใช่ไหมอ่ะแล้วก็สร้างใบนี้คราวนี้เวลาสร้างใบนี้เขาบอกว่าอะไรให้ไปไว้ที่หยิบใช่ไหมผมก็ไว้ที่หยิบอย่างนี้ อ่าเพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปเนี่ยเมื่อผมหยิบ ลูกแดงผมจะได้หยิบสุ่มอีกหนึ่งลูก แค่นี้เลย นะครับอ่าเช่นสมมติถ้าถัดไปผมว่าผมหยิบแดงชึบใช่ไหมผมก็หยิบสุ่มได้อีกลูกนึง อย่างนี้อ่าโหก็ได้สองแดง ประมาณเนี้ยนะ ก็มีแค่นี้เลยนะคราวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูบางใบอย่างเช่นอย่างนี้ ใบนี้อ่ะสมมติ ใบนี้ ใบนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปนี้รูปนี้คืออะไรนี่สัญลักษณ์อยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมก็คือการเล่นแร่แปรธาตุใบเนี้ยเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถนำสีดำที่เรามีอยู่เนี่ยแปลงเป็นสีอะไรก็ได้แต่แต่ได้แค่หนึ่งลูกต่อตาเท่านั้นนะครับกฎเหล็กของเกมนี้คือเวลาเรา activate การ์ดพวกนี้ที่เป็น chain combo เนี่ยเรา activate ได้แค่หนึ่งใบต่อหนึ่งหนึ่งตาเนี่ย activate ได้หนึ่งใบต่อหนึ่งตาแค่นั้นสมมติผม activate ไปแล้วใช่ไหมผมแปลงสีดำลูกนี้ให้กลายเป็นสีฟ้าสมมตินะแล้วผมก็ขอสร้างใบนี้ อย่างเงี้ยได้แต่ผมอ่ะจะไม่สามารถแปลงสองดำให้กลายเป็นสองแดงแล้วหยิบหยิบใบนี้เนี่ยสองแดงแล้วหยิบใบนี้อย่างเงี้ยไม่ได้เนาะคือ activate ได้ทีเดียวนะถ้าอยากได้มากกว่านี้คุณก็ต้องสร้างเพิ่มอีก นะเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกคราวนี้อ่ะผมยกตัวอย่างใบนี้ ใบนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายบวกเห็นไหม เครื่องหมายบวกนี้คืออะไรมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ไงข้างล่างเป็น passive skill สิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ะต่อไปนี้ผมจะเก็บลูกแก้วไว้ในวงแหวนได้หกลูกแล้วแล้วผมจะวิจัยได้ทีละสี่ใบใช่ไหมเพราะดั้งเดิมผมเก็บได้ห้าถูกไหมแล้วก็วิจัยได้สามอันนี้ก็บวกเข้าไปเนี่ยถ้าผมอยากอัปเกรดผมก็สร้างอันนี้เพิ่มทำให้ผม powerful ในการเก็บตรงนี้มากขึ้น แค่นี้เลยไอเดียเกมมีแค่นี้เลยแล้วก็เล่นเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวผมอธิบายการ์ดบางใบเพิ่มให้อ่ะอย่างนี้ อย่างสัญลักษณ์อย่างนี้ อันนี้เนี่ยคือเวลาหยิบไปใช่ไหมก็ไปไว้ตรงสร้างตรงนี้ นะแต่อันเนี้ยมันแปลว่าอะไรเนี่ยก็แปลว่าเมื่อเราสร้างการ์ดที่เป็นสีฟ้าหรือสีดำนะการ์ดฟ้าหรือสีดำก็คือดูดูจากสีตรงนี้ใช่ไหมฟ้าหรือดำเราจะได้หยิบ สีอะไรก็ได้จากตรงนี้ หนึ่งอัน เนาะอ่ะ มันจะมีอย่างใบนี้เดี๋ยวผมให้ดู สัญลักษณ์แบบ อันนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้คือเมื่อเราสร้างการ์ดที่เราเก็บไว้ เราจะได้หยิบจากถาดตรงนี้สองอัน อ่าอันนี้คือสัญลักษณ์ว่าสร้างจากที่เก็บ นะเพราะนั้นก็ต้องทำสองต่อถูกไหมเก็บก่อนแล้วค่อยสร้าง ถัดมา ไอ้พวกเลเวลสามเนี่ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันมักจะเป็นคะแนนเนาะคะแนนมักจะได้เยอะอย่างถ้าอย่างเงี้ยก็คือให้เราหยิบโทเค็นคะแนนตรงนี้มันจะมีโทเค็นคะแนนอยู่ข้างๆเนาะก็หยิบไปจบเกมก็นับโทเค็นคะแนนด้วยนะ คราวนี้ อย่าง ใบแบบ อ่ะอย่างใบอย่างเงี้ย มันจะเป็นรูปดาวเงี้ยก็คือตอนจบเกมเนี่ยให้เราดูว่าเราอ่ะมี ในในถาดพลังตรงเนี้ยเรามีกี่ลูกเนาะก็ได้คะแนนตามจำนวนลูกแก้วที่อยู่ในถาดพลังไปเลย อ่า แต่เวลาสร้างก็คือต้องใช้ลูกที่เหมือนกันเจ็ดลูกโอ้โหคือเยอะมาก ประมาณนี้ครับ นะเล่นเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งใครสร้างได้ครบสิบหกก่อน แล้วก็เล่นรอบนั้นเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็นับแต้มคราวนี้เวลานับแต้มไม่มีอะไรเลยครับเกมนี้ง่ายมากดูหัวมุมของการที่เราสร้างตรงเนี้ยทุกใบ นะเมื่อเมื่อสร้างจนเนี่ยก็คือนับทุกใบแล้วก็นับเอ่อพวกโทเค็นแต้มด้วยเกิดเรามีโทเค็นแต้มก็นับโทเค็นแต้มด้วยแค่นี้เลยนะจบเกมใครมีแต้มเยอะที่สุดก็เป็นผู้ชนะไปนะครับถ้าหากว่าเสมอกัน ถ้าหากว่าเสมอกันเนี่ยก็คือเขาบอกว่า ใครที่มี การ์ด ในพื้นที่ทำงานก็คือมีการ์ดเนี่ยสร้างการ์ดตรงเนี้ย ได้เยอะกว่ากันคนนั้นชนะไป นะแต่ถ้าเสมอกันอีกเนี่ยให้ดูลูกแก้วพลังงานที่อยู่ในถาดเก็บเนี่ยนะใครเยอะสุดนะครับถ้ายังเสมอกันอีกนะให้ดูว่าผู้เล่นที่อยู่ห่างจากคนแรกอ่ะ เนาะใครอยู่ห่างมากที่สุดก็เป็นผู้ชนะไป เช่นสมมุติว่าผมเล่นคนแรกใช่ไหมแล้วผมดันเสมอหมดเลยอย่างที่เมื่อกี้บอก condition เมื่อกี้เสมอหมดเลย แต่ว่าคนที่สองผมอะ สมมติคนข้างๆผมอะเขาจะชนะเพราะผมเล่นเป็นผู้เล่นคนแรก อ่าเข้าใจไหมเออประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของเกม Gizmos แหละก็เล่นง่ายนะครับสอนง่ายแล้วก็ flow เกมดี นะ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของผมดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มาถึงรีวิวของเกมเอ่อ Gizmos นะครับก็เริ่มที่ตัว component ก่อนนะครับ component เกมนี้เป็นไงบ้างฮะ
Component เหรอคะ เอ่อ ทั้งตัวลูกแก้วแล้วก็ตัวกล่องอะไรเงี้ยค่ะก็ก็โอเคนะคะแล้วก็ตัว art เนี่ยค่ะก็สวยดึงดูดมาก art แบบแค่เห็นกล่องก็ก็อยากเล่นแล้วนะคะแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ในเกมอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจง่ายนะคะสัญลักษณ์แบบมีไม่ไม่เยอะ แล้วก็คือ simple มากแล้วก็แบบเข้าใจง่ายค่ะ ง่ายง่ายง่ายเลยประมาณ
อืมครับ ก็ของ component เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้ก็เป็น second edition เหมือนกันนะครับก็ถ้าเป็น first edition เนี่ยตัวกระบะเนี่ยมันจะเป็นกระดาษ
ตัวนี้เหรอ
นะครับมันจะเป็นฐานเนี่ยมันจะเป็นกระดาษเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันจะเจอปัญหาว่าพอเล่นไปเยอะๆเนี่ยมันจะเปื่อยหมดนะครับก็อันนี้พอเป็น
อืม
second edition เนี่ยก็จะทำให้ตรงนี้มันเป็นพลาสติกนะครับทำให้เกิดความแข็งแรงมากขึ้นทนทานมากขึ้นนะครับส่วนตัวลูกแก้วลูกพลังเนี่ยผมมองว่าก็น้ำหนักไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสัมผัสก็ถือว่าโอเคนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วก็ผมว่าน้ำหนักยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้ feel ที่ดีเท่าไหร่ สำหรับตัวลูกปัดนะนะก็ อย่างอื่นเนี่ยพวกสัญลักษณ์ของการ์ดอะไรเงี้ยก็ดีนะครับแล้วก็ เกมนี้มันใช้พื้นที่ในการเล่นอ่ะน้อยมากเนาะก็คือวางวางไอ้ตัวฐานพลังอันนี้ใช่ไหมแล้วก็วาง player board เนาะแล้วก็วางไอ้ตัวการ์ดเนี่ยแค่เนี้ยเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ตัว
อืม
player board เนี่ยมันทำมันทำมาเป็นแค่นี้เองนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็เขียนมาค่อนข้างดีเลยนะครับคือสามารถอ่านเป็นคู่มือได้เลยนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะฮะ
อืม อืม
อ่าถัดไปสำหรับเรื่องของธีมเป็นไงบ้างครับธีมเกมนี้
ธีมเหรอคะ ธีม <laughs> คือเล่นไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคือแบบเราเราเรากำลังทำอะไรแต่แต่คือเรารู้ว่าเราเล่นเกมตามกฎเขานี่แหละแต่ว่าคือไม่รู้ว่าอย่างที่บอกว่าตอนแรกมันเป็นมหัศจรรย์แห่งกลไกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็แบบ คือเล่นไปแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงธีมอะไรมากขนาดนั้นอะ
ครับก็ธีมผมว่าธีมเกมนี้มันก็บางมากนะคือเขาพยายามจะบอกว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์แบบพยายามสร้างกลไก
อืม อ่า
ใครทำเนี่ยกลไกซับซ้อนสุดอะไรเงี้ยก็ชนะไปอะไรประมาณเนี้ยนะแต่ผมก็มองว่าโดยโดยรวมเนี่ยผมว่าธีมมันแบบเหมือนสวมไปแค่นั้นอะจริงๆแล้วนะก็คือไม่ไม่ได้มีอะไรกับธีมเท่าไหร่
อืม อืม
นะก็ค่อนข้างจะเน้นหนักไปทางตัวเอ่อ mechanic หรือ gameplay มากกว่านะครับที่เขาเด่น เนาะก็เลยอาถัดมาพูดถึง gameplay เลยแล้วกันนะ gameplay เป็นไงบ้าง mechanic gameplay
Gameplay เหรอคะ เป็นเป็นแบบ Engine Building ใช่ไหมคะ
อืม
ก็แบบคือเป็นคนเล่น Engine Building ไม่ค่อยเก่งแต่ว่าก็ก็พอเล่นได้ ก็จะไม่ได้แบบคือถ้าใครที่ชอบเล่น Engine Building อ่ะจะอาจจะรู้สึกว่ามันสนุกมากเพราะว่าการการทำหนึ่ง action อ่ะแล้วมันสามารถตบชิ่งแบบ คือความสามารถเอ่อการที่เราสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราสามารถอ่าได้อ่าตบชิ่งมันไปทุกใบเกือบทุกใบอะไรเงี้ยคนที่ชอบเล่น Engine Building คงอาจจะแบบฟินมากๆใช่แต่เราก็แบบคือเราเล่นได้แต่เรา
อืม
build engine ไม่ค่อยเก่งแต่ก็เล่นได้อยู่
อืมครับผมว่าจุดเด่นของเกมนี้ที่เขาได้ Mensa Select เลยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ Engine Building นี่แหละครับก็คือ
อืม
ตัวเกมเนี่ยมันเป็นแบบ คือมันจะเป็นแบบเราสร้างอ่ะเพื่ออนาคตนะเพราะว่าเรากะว่าหนึ่ง
อืม
action เนี่ยเราต้องพยายามทำให้ action เนี้ยมันมันมีมี effectiveness ที่สูงที่สุดด้วยการพยายาม
อืม
build ออกมาเป็น chain ว่าเอ้ยทำ action นึงไปทำต่อ action นึงทำให้ทำได้อีก action นึงอย่างเงี้ยต่อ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 อย่างเงี้ยครับนะเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยผมมองว่ามันก็เลยเหมาะมากเลยที่จะเป็นหนึ่งใน
อืม
gateway ของคนที่อยากเล่น
อืม
Engine Building
ใช่ใช่
นะ คือจริงๆตัวอย่างอีกอันนึงที่คล้ายๆกับ Engine Building ที่ที่จะเป็นลักษณะเนี้ยก็จะคล้ายๆพวก Splendor แต่ว่า Splendor เนี่ยมันจะเป็นแค่อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราปลูก
อืม
resource ไว้ระดับหนึ่งอะหลังๆเราก็คือเราก็ไม่ต้องหยิบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะสร้างการ์ดได้เลยนะครับแต่อันเนี้ยมันจะเป็นความที่แบบทำให้
อืม
action เราอะมัน powerful ขึ้นเรื่อยๆเนาะซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เด่นชัดมากในแง่ของ Engine Building นะครับก็ถือว่าเป็น
อืม
Engine Building ที่สนุกมากๆเกมหนึ่งนะครับนะก็ค่อนข้างชอบนะครับ
อืม
ถัดมาก็ replayability เกมนี้เป็นไงบ้างครับ
Replayability ก็ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าการ์ดเอ่อตัว อันนี้เรียกว่าการ์ดอะไรนะคะ
อ่ามันก็
ตัวตัวการ์ดความสามารถเขาอะค่ะที่เราจะสร้างเขาขึ้นมาค่ะมันก็เอ่อมีมีค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถแบบ build engine ได้แบบ
ก็ แบบไหน
ค่อนข้างหลากหลายอะค่ะ
อืม
ใช่ใช่ถ้าถ้าใครชอบ engine building อะคือมันสามารถ build build ได้หลายสาย
ครับ
มันก็จะเล่นได้หลายรอบ
ก็ส่วนตัวผมมองว่า replayability เกมนี้ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับเยอะเลยแต่ว่ามันอาจจะเยอะได้สองแง่แง่แรกเนี่ยคือเราพยายามจะ
อืม
maximize การเล่นของเราเช่นเราพยายามจะคิด combo อย่างเช่นว่าเฮ้ยกลับไปนอนคิดท่าจากบ้านเลยว่าแบบเดี๋ยววันเนี้ยจะเล่นแบบเนี้ยอะไรเงี้ยนะก็คือมันก็คิดได้นะครับหรือจะเล่นเพื่อ
อืม <laughs> อืม
explore หา best combo อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมเลยมองว่า
อืม อืม
แง่มันอยู่ที่แบบเราเราจะเล่นแบบไหน
อืม
นะเพราะว่าผมว่าถ้าเล่นไปถึงสัก ยี่สิบ สามสิบกระดานเนี่ยผมว่ามันน่าจะจำการ์ดได้แล้วอะเช่นแบบเฮ้ยเรารอใบนี้
อืม ใช่ใช่
เราอยากได้ใบนี้อะไรเงี้ยผมมองว่ามันมันจะจำได้นะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นเนาะมันก็เลยอาจจะยังจำไม่ได้มันก็จะแบบว่าเฮ้ยรอบนี้ขอลองเล่น combo แบบนี้ดีกว่า
อืม
รอบนี้ลองเล่น combo แบบนี้ดูไหมอะไรเงี้ยครับเนาะ
แต่มันมีความสามารถอันนี้ไหมคะที่บอกว่าสามารถดูการ์ดแล้วค่อยเลือกมาได้แล้วค่อยเอามาสร้าง
อ่าใช่ก็คือ
ใช่ไหม
ก็คือท่ามันเยอะนะคือเกมเนี้ยมันผมว่า
อืม
replayability มันมันอยู่ที่การ explore ท่าด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ replayability มันค่อนข้างเยอะเนาะก็เลยแบบมันมันเล่นได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสมมติเราเล่นไปนานละเราก็กลับมาหยิบมาเล่นใหม่มันก็เล่นได้เพราะว่าด้วย
ทีนี้ อืม อืม
weight ของเกมเนี่ยแล้วก็เวลาที่ใช้เล่นเนี่ยมันไม่นาน นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะใช่ใช่มันก็เลยค่อนข้างดี
พอจบก็จบแบบงงๆใช่
นะครับก็เลยโอเค replayability ค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้สิ่งที่ประทับใจเกมนี้มีอะไรบ้างฮะ
อืม สิ่งที่ประทับใจเหรอคะ ก็ก็การที่เราแบบ build engine building นี่แหละ
อืม
คือระบบ engine building คือการที่เรา build มาแล้วพอเราทำ action หนึ่งอย่างแล้วเราก็จะได้แบบ ความ powerful นั้นใช่ไหมคะความฟินมันก็คืออยู่ตรงนั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสร้าง engine ได้ดีแค่ไหนความฟินมันก็จะแบบยิ่งเพิ่มขึ้นอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็นความสนุกของเกมนี้
อืมอืม อืมโอเคครับก็สิ่งที่ผมประทับใจเกมนี้เลยอันดับแรกคือ
อืม
component นะผมว่า
อืม
component เนี่ยดีเลยดีเกินราคาไปเยอะนะครับเพราะเกมเนี้ยราคาไม่ไม่แพงเลยนะครับถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะครับแล้วก็ยิ่งแปลไทยยิ่งถูกเข้าไปอีกนะครับเทียบกับสิ่งที่ได้เนี่ยกับกับเอ่อการคิดดีไซน์เกมเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะแบบคุ้มค่าเกินราคาไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆด้วยนะฮะแล้วก็เป็นเกมที่สัญลักษณ์ชัดมากคือสัญลักษณ์เนี่ยชัดเจนมากนะแล้วก็ผมมองว่าเขาอธิบายค่อนข้างเคลียร์นะค่อนข้างเคลียร์เลยก็คือสามารถเล่นได้เรื่อยๆอ่ะนะครับแล้วก็เป็น
อืม อืม
introductory to engine building ที่ดีเกมหนึ่งเลยนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจกับเกมนี้
อืม
นะถัดมาสิ่งที่เอ่อไม่ไม่ประทับใจหรือว่าขัดใจตอนเล่นนะมีไหม
ไม่ประทับใจเหรอคะ ก็ มันมันน่าจะเป็นความที่มันจะมีเอ่อ ความสามารถบางอันที่เราต้องสุ่มหยิบ
อ๋อก็คือมีความแบบต้องสุ่ม
สุ่มหยิบ ใช่ใช่อาจจะแบบไม่ไม่ไม่โอเคตรงที่แบบต้องมาสุ่มหยิบพอสุ่มหยิบแล้วปุ๊บเราก็อาจจะไม่ได้อ่าสิ่งที่เราต้องการแล้วมันไม่สามารถ build engine ต่อไปได้อะไรเงี้ยเออ
อ๋ออืมก็ไม่ต้องบิวก็ได้นี่อันนั้น <laughs> ก็ก็เลือกไปบิวอันอื่น
เออเออไม่ค่อยชอบ
เออนั่นแหละก็ผมมองว่าเอ่อที่ที่ไม่ประทับใจ เหมือนขัดใจกว่าตอนเล่นนะนะก็จะมีเรื่องของผมมองว่าเกมเนี้ยเอ่อเวลาเวลาคนเล่นใหม่แบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วผมอธิบายให้เขาฟังเนี่ยผมว่ามันมันเข้าใจยากมาก
อืมอืม
คือคือจู่ๆเรามาบอกว่าหยิบอ่าเก็บอะไรเงี้ยนะเขาจะงงมากอะไรวะหยิบบ้างเก็บบ้างคือคือต้องลองเล่นอ่ะคือผมมองว่าเป็นเกมที่แบบอธิอธิบายไปเนี่ยเห็นภาพยากแล้วก็ เข้าใจยากพอสมควรเหมือนกันทั้งที่เกมเนี่ย weight มันง่ายมากเลยนะแต่ว่าเวลาอธิบายทีไรเนี่ยรวมถึงตัวผมด้วยนะตอนแรกที่มีคนอธิบายเกมนี้ให้ผมฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาพูดอะไรอ่ะคือเรารู้สึกว่ามันมันจริงๆเกมมัน
อืม
simple มากนะก็คือจริงๆมันก็แค่มี action ให้เลือกตรงเนี้ยแล้วไอเวลาผมอธิบายเนี่ยอธิบายว่าไอเดียของเกมเนี่ยคือเรามีแค่ action ตรงเนี้ยแต่เวลาเราสร้างเครื่องจักรเนี่ยเราพยายามจะทำให้ action ตรงเนี้ยมัน powerful ขึ้นแค่นี้เลยเนาะแล้วก็ทำได้ตามนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เออพูดแค่นี้เลยแล้วก็ อธิบายสัญลักษณ์แล้วก็ยกตัวอย่าง chain combo ให้ดูว่าเอ้ยถ้าทำอันนี้เสร็จมันจะทำตรงนี้ต่อได้อธิบายแค่นี้เลยแล้วก็จบเลยนะผมมองว่าไม่ต้องอธิบายยืดยาวมากเกมนี้ไอเดียมันคือคุณต้องลองเล่นก่อนนะก็เลยเป็นจุดที่ค่อนข้างขัดใจนิดนึงเวลาเวลาผมสอนเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็จุดที่ผมขัดใจอีกนิดหน่อยก็คือผมมองว่า
อืมอืมอืม
บางสายมันไม่ค่อยเก่งอ่ะคืออันนี้ไม่รู้ส่วนตัวหรือเปล่านะผมผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งแบบเหมือนบางคนเล่นเป็นร้อยกระดานเล่นจนกระดาษเปื่อยไงนะคือผมว่าสายแต้มมันไม่ค่อยโหดอ่ะเออไม่อันนี้ไม่ไม่แน่ใจผมรู้สึกว่าสายเก็บแต้มอ่ะ มันมันมันไม่โหดสู้กับสายที่มันจะแบบบิวแบบโหมาถึงแบบบิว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 แล้วก็ซื้อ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 แป๊บเดียวจบอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสายแต้มมันมันมันหนืดกว่าอันนี้ไม่รู้นะส่วนตัวอาจจะมีคนที่คิด
อืม
combo ได้ดีกว่าผมก็ได้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็อันนี้รู้สึกว่ามันไม่ balance เลยนะครับคราวนี้ถึงเวลาให้คะแนนดีกว่า
ก็
เกมนี้เป็นไงบ้าง Gizmos
เป็นเป็นเกมโอเคแล้วกันค่ะเพราะว่า ก็อาจจะเล่น Engine Building ไม่เก่งก็เลยอาจจะไม่ได้ฟินเท่าคนที่เขาแบบ ชอบเล่น Engine Building แล้วเขาก็ build combo เป็น chain ของเขาแบบฟินมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ถ้าใครชวนเล่นก็เล่นได้เหมือนกันค่ะอืม
อืมครับ ก็ส่วนตัวของผมก็ให้เป็นเกมโอเคเหมือนกันครับผมมองว่า ในโอเคเนี่ยคือจริงๆก็คือชวนเล่นเล่นได้เลยนะครับเป็นเกมที่ดีเกมนึงเลยนะแล้วก็เหมาะกับการจะเป็น
อืม
gateway สำหรับคนที่อยากจะลองแบบกระเถิบมาเล่นยูโรที่มันเริ่มแบบคิดเยอะขึ้นนะมากกว่า Splendor อะไรเงี้ยครับนะผมว่าเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งที่ดีมากนะครับไม่งั้นเขาคงไม่ได้
อืม
Mensa Select เนาะก็อีกอันนึงผมมองว่า ตัวเกมเนี่ยมันเล่นง่ายแล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะก็เหมาะทุกเพศทุกวัยนะจริงๆก็คือเป็นเกมเกือบเกือบจะ
อืม
recommend อะสำหรับผมนะแต่ว่าผมยังให้เป็น rate โอเคเพราะผมรู้สึกว่าเอ่อผมยังชอบเกมที่มันแบบคิดเยอะกว่านี้นะครับเนาะแต่อันเนี้ยก็คือถ้าเทียบอะในแง่ของ
อืม
gateway หรือว่าเอ่อยูโรขนาดเบาเนี่ยผมว่าเกมนี้ดีเลยนะครับวัตถุดิบเอ่อพวกอุปกรณ์ดีราคาก็ดีด้วยนะครับเกมนี้ราคาดีมากเนาะผมว่ามันแบบมันมันเกินเกินเกินราคาไปเยอะนะครับสำหรับคุณภาพของเกม
อืม อืม อืม
นะฮะก็ใครที่มองหาเกม คิดเยอะหน่อยเล่นแบบ Family หน่อยๆอ่ะไม่ถึงกับถือว่าก็ Family แหละ Family หน่อยๆอย่างเงี้ยนะก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับหนึ่งเกมนะฮะ
อืม
เนาะก็ประมาณนี้นะก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน บี Wish Board Game Cafe ด้วยนะครับที่ส่งเกมนี้มาให้ ผมกับน้องแต้วได้รีวิวแล้วก็ได้เล่นกันนะฮะก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนร้าน บี Wish ก็สามารถไปอุดหนุนได้ใน Shopee หรือว่า Facebook ของร้าน บี Wish นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe Channel Doc Guide ไว้ด้วยนะครับก็จะมีคลิปรีวิวเกมมาใหม่ทุกสัปดาห์นะครับหรือว่าใครต้องการให้ รีวิวเกมไหนเป็นพิเศษก็สามารถไปบอกได้ในเพจ Facebook ก็ได้ครับนะครับหรือคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะฮะก็ในวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย